ตกลงแห้งเสียนะเนาะพอเนาะแห้งงามผักไหม ไม่ได้ฉีดยาวันนี้นะ
อืม พูดแล้ว
เก็บเพื่อได้ฟักกวางตุ้ง กวางตุ้งกวางตุ้ง มะเขือเผื่อสินี่
มะเขือคืน
กวางตุ้ง เดี๋ยวให้พ่อเก็บผักไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูอันนี้ ดูไอ้ ต้น บอนหวาน ใครที่อยากกินบอนหวานมีขายนะครับ นี่นี่ พอดีไป ได้พันธุ์มันมา บอนหวานมา ก็เลยพ่อเลยมาขยาย ขยายที่บ่อ ก็พอได้กินนะครับ นี่ครับบอนหวาน บอนหวานบอนหวาน นี่ ตรงสระน้ำ มันคือบอนหวาน ตรงนี้ ถ้าใครอยากแกงบอนหรือใครที่ กินเป็นอ่ะกินแกงแกงบอนเป็นนะครับ มาขอซื้อ มาซื้อได้นะครับมาซื้อได้ก็ มีไม่เยอะแต่ก็พอแบ่งกันกินได้นะครับ ครับ สนใจก็ มาที่ร้านเลยครับร้านยายเพ็ญนะครับ